เป็นกระต่ายเหมือนกระต่ายอวกาศคุณผู้ชมก็เป็นทรงกระต่ายนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามคุณผู้ชมครับซ่อนหมวกซ่อนเกราะด้วยคุณผู้ชมแต่ไม่ซ่อนกระเป๋านะนี่
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
โลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมเย่วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกนะคุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมกระต่ายนะครับคุณผู้ชมกระต่ายอีเตอร์นะเสือก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเข้ามานี่ก่อนคุณผู้ชมมีหลายคนถามคุณผู้ชมว่าโทเค็นฟ้าทำไมยังรับไม่ได้ครับคือก็อย่างที่พี่เคยบอกแล้วว่าโทเค็นฟ้ามันจะเริ่มรับได้ตั้งแต่วันที่17นะครับแล้วทำไมมันถึงเข้ามาในเกมพี่ พี่คิดว่า GM น่าจะกลัวลืมนะครับก็เลยเอาเข้ามานะผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็ โทเค็นยังรับไม่ได้นะของก็แลกได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้ยังแลกไม่ได้แค่เขาเอาเข้ามาให้ดูเฉยๆนะผู้ชมเพราะว่ากลัวลืมนะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเกิดข้อผิดพลาดแล้ว ผู้เล่นจะโวยวายกันอีกผู้ชมอันนี้อะไรเมื่อกี้เห็นแล้วไหมอ๋อ S 2ฝามีสิทธิ์ลุ้นโชคนั่นก็คือกบคนนี้โอ้ เรื่องเดิมผู้ชมครับ ก็ให้เข้ามาที่ประกาศเข้าที่กิจกรรมเลื่อนลงมาอันเกือบสุดท้ายผู้ชมนี่เลยกิจกรรม อีสเตอร์ผู้ชมล่าไข่ทั่วจักรวาลนะผู้ชมครับก็คือเป็นชุดกระต่ายนะผู้ชมครับเป็นการสุ่มกล่องรับโทเค็นผู้ชมเพื่อมาแลกนะผู้ชมนี่ก็คือชุดกระต่ายก็เป็นชุดนี้ เป็นกระต่ายเหมือนกระต่ายอวกาศผู้ชมก็เป็นทรงกระต่ายนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามผู้ชมครับซ่อนหมวกซ่อนเกราะด้วยผู้ชมแต่ไม่ซ่อนกระเป๋านะนี่ Astro Bunny นะผู้ชมครับเทศกาลล่าไข่ไร้ขีดจำกัดนะผู้ชมครับก็จะเป็นทรง ถ้าใครที่ออกเล่นมานานๆจะมีชุดกระต่ายนี้เยอะนะชุดกระต่ายทรงเนี้ยจะมีหลายสีมากผู้ชมครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมมีครบหรือเปล่าผมน่าจะมีไม่ครบผู้ชมแล้วก็ รถกระบะผู้ชมผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่า skin มันสวยแต่รถกระบะมันขี่ช้าไปหน่อยผู้ชมแต่ชอบ skin มันสวยกระต่ายนรก สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าที่เคยมานานมากคุณผู้ชมครับน่าจะช่วง2 ปีที่แล้วป่ะถ้าจำไม่ผิดคุณผู้ชมเป็นช่วงมาในช่วง2 ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมครับที่มาปรากฏในครั้งแรกเลยคือกระต่ายนรกนี้อัพ patch ตอนนั้นเหมือนจะเอาปืนนี่เข้ามาคุณผู้ชมเอาแท่นดีดเข้ามานะพร้อมกับกระต่ายนรกตัวนี้แล้วก็ระเบิดแสงคุณผู้ชมผมรีวิวอยู่แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มาเมื่อ2 ปีแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่สาวๆหลายคนชอบคุณผู้ชมครับในส่วนของเสื้อกับกางเกงคุณผู้ชมครับมีคนชอบใส่กันเยอะคุณผู้ชมครับก็ แล้วก็รองเท้าคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวนี้เขาฮิตรองเท้าหมีแล้วล่ะแต่เสื้อเนี่ยมีคนหลายคนใส่อยู่คุณผู้ชมครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งใช้โทเค็นแค่60 อันในการแลก แล้วก็ชุดนี้คือชุดที่ผมอยากได้คุณผู้ชมครับก็คือเป็นชุดบอสกระต่ายคุณผู้ชมครับคือผมได้ชุดผู้หญิงแล้วแต่ผมได้ในสาขา2นะรหัสสาขา2สาขา1ไม่ได้คุณผู้ชมคือผมชอบชุดเนี้ยเพราะว่าทรงผมเป็นสีชมพูคุณผู้ชมครับจริงๆผมชอบชุดนี้นะ รองเท้าด้วยคุณผู้ชมครับผมค่อนข้างชอบชุดนี้มากเลย ก็ใช้อยู่ที่60โทเค็นคุณผู้ชมครับแล้วก็แต่ที่ผมเล็งไว้น่าจะเป็นหมวกกระต่ายคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นหมวกตัวนี้นี่เห็นปะเป็นหมวกบนหัวกระต่ายกินหัวคุณผู้ชมครับแล้วก็มีหูฟังคุณผู้ชมครับก็สวยดีตอนแรกเข้ามาแล้วเป็นสีฟ้าคุณผู้ชมครับสเก็ตบอร์ดใหม่คุณผู้ชมอันนี้ใหม่แน่นอนยังไม่เคยมีเข้ามาคุณผู้ชม ก็ money board ก็ใช้15อันในการแลกคุณผู้ชมสำหรับโทเค็นนะแล้วก็มีเพียงอื่นให้แลกด้วย โอเคคุณผู้ชมโทเค็นหาจากไหน ก็ไปดูในหน้าสุ่มกันเลยคุณผู้ชมแป๊บนึงก่อนอื่นผมลืมบอกว่ามันหมดเวลากิจกรรมวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวหลายคนถามอีกระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่วันที่8คุณผู้ชมจนถึงวันที่20นะครับก็คือหมดถึงวันที่20นะพยายาม สุ่มก่อนวันที่20นะครับโอเคเข้าไปหน้าร้านค้าคุณผู้ชม แล้วก็เอ้ยอะไรเนี่ย ท่าใหม่ของมังกรแน่คุณผู้ชมมังกรมีท่าใหม่เอ้ยมังกรพ่นไฟเป็นรูปความรัก ช่างไปก่อนคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ เข้ามาที่กล่องนะผู้ชมครับก็คือเมื่อเข้ามาแล้วให้เราเข้ามาที่กล่องคุณผู้ชมกดดูตรงนี้ก็ได้ก็จะเห็นว่าเอ้ยมีอะไรที่สามารถแลกได้บ้างคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมก็สวยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมตรงนี้โอเคคุณผู้ชมครับก็หมวกนี้ผมมีไปแล้ว ถ้ากระหมวกนี้ใครเติมก็จะได้ไปแล้วคุณผู้ชมครับตอนนั้นผมเติมแจกด้วยคุณผู้ชมชุดกระต่ายนี้ผมก็มีแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็มีชิ้นแยกด้วยพวกนี้กระต่ายนี้มีแล้วของแจกฟรี ร่มชูชีพนี่เคยแจกฟรีแต่ไม่ได้เอาคุณผู้ชมแล้วก็มีโทเค็นให้แลกคุณผู้ชมให้สุ่มคุณผู้ชม ถ้าใครโชคดีก็จะได้ชุดนี้เลยคุณผู้ชมครับแต่ใครโชคไม่ดีก็เก็บโทเค็นแลกเอาเหมือนชุดนี้จะใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนะครับโอเค เราก็จะมาลองสุ่มกันคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ จัดไป2คุณผู้ชมครับจังหวะนี้ยังไง ได้โทเค็น3อัน จัด1ทีดู โทเค็น1อัน2คุณผู้ชม ขออะไรสักอันนึงเถอะโอ้โหโทเค็น5อันนี้โทเค็น5อันออกคุณผู้ชมออกง่ายอยู่เนี่ย โทเค็น10อันแล้ว เฮ้ย โรบิน นายฟังเราอยู่ใช่ไหม จังหวะนี้ ขอละ โทเค็น2อัน เกิน คือแบบเหมือนจะออกง่ายนะคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนจะมีโทเค็น2อันหลุดออกมามั่งคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอไปรับเพชรเพิ่มก่อน ไปสุ่มต่อคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ เราจะได้ไหมเนี่ยเอ๋ย โทเค็นอันเดียวคุณผู้ชมครับอยากได้หมวกไว้แต่ไม่น่าจะได้แน่เลย13อันโทเค็น แลกอะไรได้บ้างอะโทเค็น13อันคุณผู้ชมครับ แลกอันนี้ก็ไม่ได้โอ้โหแลกหมวกก็ไม่ได้คุณผู้ชมครับ แลกได้แค่โปสเตอร์คุณผู้ชมไก่นี่นะผมก็ถอดแลกเป็นกล่องปืนกล่องนี้กันเพราะว่า skin ปืนกระบอกเนี้ยพี่ยังไม่มี ถามว่ามันคุ้มไหมก็ ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าปกติไปสุ่ม skin ปืนกล่องนี้ก็จะอยู่ที่กล่องละ60เพชรมาสุ่มนี้คือได้ไอ้นี่ไปแลกก็พอได้อยู่คุณผู้ชมครับ ได้มา3กล่องก็เท่ากับว่าได้คืนมา120เพชรคุณผู้ชมครับเสียไป129เพชรก็โอเคอยู่ถาวรไปดิ โอ้ไม่ได้ถาวรคุณผู้ชมครับเสียใจ ใจจริงอยากได้ถาวรนะปืนกระบอกนี้เพราะว่ามันก็ยิงดีเหมือนกันนะผู้ชมครับ โอเคผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสุ่มให้ดูแล้วผู้ชมครับถ้าใครอยากได้ก็คือมีจำกัดแค่สุ่มให้โทเค็น70 อันก็ได้นะผู้ชม แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาผู้ชมครับแค่นั้น แล้วก็การแต่งตัวผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูผู้ชมว่าชุดกระต่ายนี้ผมมีอยู่นะ ไอสาขานี้ไม่มีเอามีผู้ชมแต่ว่าต้องตัวผู้หญิงเดียวถึงจะได้ผู้ชม เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน เปลี่ยนเป็นใครดี เคลลี่แล้วกัน
I love feeling the wind in my hair.
เคลลี่แต่งตัวน่ากลัวมาก ทรงผมนี้ก็สวยนะเนี่ย แต่ทรงนี้สวยกว่า สวยครับคุณผู้ชมเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเคลลี่แล้วกันเคลลี่สวยอยู่ เปลี่ยนเป็นตัวอื่น
Who do you need to prank?
นี่ชุด maid ในตำนานคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับชุดกระต่ายคุณผู้ชมก็จะเป็นไหนเอ่ยนี่ ดั้งเดิมคุณผู้ชมครับตัวแรกเลยจะเป็นตัวนี้คุณผู้ชมก็คือเป็นชุดกระต่ายอวกาศคุณผู้ชม ก็อันนี้จะเป็นตัวดั้งเดิมคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็มีย้อมสีเป็นตัวนี้มาแจกฟรีเป็น skin แจกฟรีในช่วงกิจกรรมอีสเตอร์เมื่อ 2 ปีหรือ 3 ปีที่แล้วนะเป็นช่วงแรกนะคุณผู้ชมเป็นตัวแรกที่ย้อมสีออกมาแจกคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ย้อมสีออกมาเพราะว่าในช่วงกิจกรรมนั้นอันนี้มากิจกรรมอีสเตอร์วันแม่คุณผู้ชมครับเป็นตัวที่ 3ป่ะในการย้อมสีออกมาคุณผู้ชมน่าจะเป็นตัวที่3เพราะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ย้อมสีออกมาเหมือนกันแต่ผมไม่มีนะคุณผู้ชมครับก็ จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับชุดกระต่ายในการย้อมสีนะก็จะเป็นทรงเนี้ยก็คือจะเป็นของทรงนี้มาตลอดเลยคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้คุณผู้ชมครับก็สามารถที่ไปสุ่มกันได้คุณผู้ชมครับก็มีโอกาสได้เหมือนกันส่วนภารกิจรายสัปดาห์ก็เปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิป TikTok คุณผู้ชมว่า ภารกิจรายสัปดาห์เนี้ย มันจะไม่เปิดหรือว่ายังไงเป็นรายอาทิตย์อย่างที่เราคิดคุณผู้ชมครับเขาจะเปิดตามวันที่ว่านับครบสัปดาห์ของการเริ่มต้นวันที่1คุณผู้ชม ยกตัวอย่างง่ายๆเอาแบบเข้าใจง่ายเลยอันนี้เปิดวันที่1อันนี้เปิดวันที่7หลังเที่ยงคืนก็คือเท่ากับวันที่8แล้วคุณผู้ชมอันนี้จะเปิดวันที่15วันที่4หลังเที่ยงคืนหรือวันที่15คุณผู้ชมส่วนนี้จะเปิดวันที่21ตอนเที่ยงคืนหรือวันที่22โอเคป่ะคุณผู้ชมครับตามนี้นะ หลายคนจะได้แบบไม่งงว่าเอ้ยมันเปิดตอนไหนครับพี่มันจะเปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้แล้วเราก็ไปเก็บภารกิจกันต่อคุณผู้ชมครับก็มีโอกาสลุ้นนี่ หมวกคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนั้น ผมยังไม่ได้รับคุณผู้ชมใครที่เล่นบ่อยๆอย่าลืมรับตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมครับนี่ เพราะว่ามันจะมีของในกล่องสุดท้ายมันจะได้เป็น skin ปืนสำหรับสายฟรีเนี่ย ตัวนี้เจาะเกาะคุณผู้ชมครับค่อนข้างดีแล้วก็กล่องนี้จะได้ชุด The Golden ได้ชุดนะคุณผู้ชมครับ clan level 2แล้วเย่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกันคุณผู้ชมครับสำหรับ clan ผมนะตอนนี้ก็เลเวล2เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วกันจังหวะนี้รับได้5คนรับได้คนหนึ่งคุณผู้ชมครับ ใครจะเข้า clan เพิ่มก็ add มาคุณผู้ชมครับ add clan มาย้ำนะครับว่าขอ Diamond 1ขึ้นไปคุณผู้ชมครับอย่างน้อยก็ rank Diamond 1ขึ้นไปนะถ้าต่ำกว่า Diamond 1พี่ขอไม่รับแล้วกันนะคุณผู้ชมครับขอ Diamond 1ขึ้นไปนะครับอยากได้คนที่เล่นบ่อยๆเล่นนานๆนะคุณผู้ชมครับก็รายละเอียด clan ก็ ID clan ก็ตามนี้คุณผู้ชมครับ1027862236คุณผู้ชมครับตามนั้น โอเคนะคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรละ คิดว่าคงไม่มีอะไรละ ถามว่าเอ้ยพี่แรงแดงแล้วพี่จะขึ้นต่อไหมไม่คุณผู้ชมครับพี่เอาแค่นี้คุณผู้ชม แค่แดง2นี้ก็พอละผมคงไม่เล่นต่อทั้ง44ทั้งไอ้นี่แล้วคุณผู้ชม คือผมว่าผมพอแล้วล่ะ แรงนี้ก็3,200ก็โอเคแล้วผมก็พอละส่วนนี้จริงๆขึ้นแค่ดาวเดียวผมก็พอแล้วแต่พอดีผมไปเล่นเพิ่มมานิดหน่อยได้33ดาวก็พอแล้วเหมือนกันคุณผู้ชม ไม่คิดจะเล่นต่อผมเล่นหมดธรรมดาอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับกิจกรรมที่เข้ามาก็ลองไปสุ่มกันดูคุณผู้ชมครับอันนี้ S 2ฝา ขอบคุณที่นี่ มันจะมีโอกาสได้จริงว่า S คาตานะแต่ผมสุ่มไปหลายฝาแล้วผมไม่ได้คุณผู้ชมผมไม่กล้าสุ่มต่อเลยแบบ เฮ้ย ไปดีกว่าคุณผู้ชมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับไปละ อย่าลืมฝากติดตาม TikTok ผมด้วยคุณผู้ชมครับถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารอะไรพลอะไรพี่จะลงคลิปสั้นๆใน TikTok อ่ะใครไม่อยากพลาดข่าวสารอะไรก็สามารถติดตามได้ใน TikTok คุณผู้ชมอย่างคลิปไต่แรงนะถ้าเกิดใครอยากดูแบบสั้นๆแบบย่อๆง่ายๆอ่ะสามารถติดตามได้ใน TikTok นะเพราะพี่จะตัดเป็นคลิปสั้นๆไปลง TikTok ไว้ก่อนคุณผู้ชมแล้วค่อยมาลงช่องนะครับตามนั้นไปละ